การบ้านคุณหยองนะครับกับการบ้านคุณเวกนะครับเมื่อวานใช่ปะมันมีการบ้านของคุณเวกก่อนหน้านะครับการบ้านคุณเวกก่อนหน้าก็ ให้ตรวจไปเองแล้วนะ <laughs> ได้คำตอบแล้วนะครับอันนี้ข้ามไปอันนี้ของคุณหยองตอนนี้น่าจะเหลืออยู่2การบ้านที่ค้างอยู่นี่ของเมื่อวานแล้วก็อันนี้ของวันนี้เมื่อเช้าตอน 7 โมง โอเคนะครับขยันกันดีประมาณนี้แหละนะครับ ทำกันไปเรื่อยๆดูกันไปเรื่อยๆครับแล้วก็ค่อยๆดูไป ของพวกนี้มันรีบกันไม่ได้นะครับต้องใช้เวลากันนิดนึง เรียนรู้ นะครับยังไม่เท่ากับเวลาที่เราต้องไปฝึกเองเวลาที่เราไปฝึกเองต้องใช้เยอะนะครับถ้าเรียนรู้เนี่ย ถ้าตีว่าเรียนรู้สัก 10% เนี่ยไปฝึกเองเนี่ย 90% เรียนแล้วไม่ฝึกคือ เขาเรียกว่าไงมันต้องเรียนให้เยอะ เพื่อให้มันมีชั่วโมงในการฝึกให้เยอะด้วย เพราะฉะนั้นก็จะหมดกับการเรียนเยอะแต่ถ้าเกิดเราเรียน 10% ไปฝึก 90% มันก็มีชั่วโมงบินที่เยอะกว่าเวลาเราไปเรียน เพิ่มเติมมันต่อยอดขึ้นมามันก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคแล้วแต่วิธีการของแต่ละท่านนะครับก็สวัสดีครับทุกท่านเช้านี้ มาดูการบ้านของสองท่านนี้กันนะครับผม จะได้เคลียร์งานที่ดองๆเอาไว้ออกไป มีของคุณหยองนะครับการบ้านไล่ Label swing แล้วก็ของคุณเวกก็คือ ข้างบนเป็นบทที่1เนาะ อันนี้เป็นบทที่2แล้วนะครับก็เรื่องของการเบรกโครงสร้างนะครับเราก็จะใช้ บทเรียนตอนนี้ณปัจจุบันตอนนี้ใช้เป็น SMC นะครับใครจะเรียนตัว QM แล้วมาใช้ SMC เพิ่มก็จะทำให้เข้าใจได้มากขึ้นสำหรับใครที่ยังรู้สึกว่าตัวเองยังขาดนะครับ เปิดไปชาร์ตราคาขึ้นมาแล้วยังไม่รู้จะไปยังไงต่อก็ตามนั้นแหละครับ ทำได้แล้วก็ <coughs> ค่อยๆขยับกันไปอ่ะ มาดูอันแรก อันไหนของเป็นของใครวะเดี๋ยวแป๊บนึงจำไม่ได้ อันนี้ของหยอง อันนี้ของหยอง อันนี้อันแรก อันนี้ของหยองอันนี้ของเวกโอเคนี่หยองอ่ะ นะครับ ไม่มีอะไรมากครับทำกรอบสี่เหลี่ยมเอาไว้ระหว่าง มองหา expansion ให้เจอนะครับแล้วทำกรอบสี่เหลี่ยมเอาไว้ ระหว่าง high กับ low แล้วขยายออกไป ถ้ามันไม่ได้มีการอะไรครับ ขยับออกไประหว่าง high กับ low ถูกไหมฝั่งนี้ไม่เห็นเห็นแค่นี้ ฝั่งนี้เห็นแค่นี้แสดงว่าลงพักลง1เซตเป็น1สวิงใช่ไหมครับ ก็จะพบว่าราคามันเกิด sideway ด้านในแล้วก็ยังไม่ได้ขยับออกไปข้างนอกเลย ดังนั้นในระดับ sideway ก็สามารถเทรดได้ ในระดับที่วิ่งเป็นเทรนก็สามารถเทรดได้เพราะ sideway กรอบใหญ่ก็คือเทรนกรอบเล็ก อย่าไปงงกับมันนะครับ แล้วก็พยายามดูครับ พยายามอ้างอิง เช่น ถ้าเราดูลักษณะที่เป็น minor swing เวลามันเบรกนะครับ เวลามันเบรกเรามองชุด major ก่อน พอ break major มอง minor พอ minor มีการกลับทิศ มอง minor เพื่อไปลุ้น major อย่างนั้นก็ได้ หรือนะครับ เราจะไม่เล่นตรงกลาง โอเคป่ะ เราจะไม่เล่นตรงกลาง เราจะเล่นบนกับล่าง เพราะบนกับล่างมีโอกาสที่มันจะลากน้อย แต่ถ้าเราไปเล่นตรงกลาง แทนที่เราจะต้องมีโอกาสให้มันลากขึ้นมาถึงกรอบบนไม่ต้องนะ ถ้าเดาผิด SL มันที่สวิงนั้นไปเลย จบง่ายดีนะครับ แล้วก็เสียไม่เยอะด้วย พยายามทุกครั้งก่อนจะเข้าเทรดนะครับ SL อยู่ตรงไหน SL กับ TP ในแผนนั้นคุ้มไหมนะครับ แล้วภาวะตลาดตอนนั้นเป็นยังไง พยายาม map เรื่องพวกนี้ให้ได้นะครับ เราก็จะสามารถมองตลาดได้อย่างตามความเป็นจริงที่มันเป็นอยู่ ไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังคิดว่ามันจะเป็นนะครับ Information ของตลาดให้แบบไหนเอาแบบนั้นนะครับเอาละฝั่งนี้เราก็จะเห็นเป็น อันนี้คุณหยองเลือก High Low ชุดนี้เป็น Major เพราะนั้นกรอบนี้ Major ทั้งหมดจนกระทั่งราคาเบรกออก เมื่อราคาเบรกออกได้ Low ได้ High ที่เป็น Major อันใหม่คืออันนี้ใช่ไหมครับ ก็ทำไปเลยครับ ถ้าไม่เบรกออกจากตรงนี้ก็ยังไม่มีสวิงใหม่ พอมีการทำ High ใหม่ได้ปุ๊บก็คือการ confirm low โอเคไหมครับทำ High ใหม่ได้ปุ๊บก็คือการ confirm low เราจะเทรดไปตามแบบนี้เรื่อยๆ เราจะใช้ชุด expansion แบบนี้กำหนดหน้าเทรดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นสังเกตแนวรับแนวต้าน แนวรับแนวต้านอยู่บนขอบของ expansion เท่านั้นแหละที่มันใช้งานได้ ไม่ใช่แนวรับแนวต้านย่อย ตรงกลางเป็นจุดที่เป็น key level หรือ SRF นะครับ ก็ไม่ต้องไปงงกับมัน ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง หา confirm นี่ฮะ อยู่กลางโซนหา confirm ก่อนนะครับ มันก็ไม่จำเป็นอะว่าเราเข้าไปแล้วมันจะถูกทุกครั้ง เราไม่ใช่ <laughs> ใช่ป่ะ เราไม่ใช่พระเจ้าโจ๊กเราถึงจะได้เข้าได้ถูกทุกครั้งไม่ต้องนะครับ ขอแค่ว่าทุกครั้งที่เราเข้า risk reward มันดีเท่านั้นเอง อันนี้เป็นการบ้านของคุณหยองนะครับ เพราะนั้นถ้าคุณหยองเลือก major swing แบบนี้ ภาวะนี้คือ sideway นะครับ ภาวะนี้คือเป็น expansion ภาวะนี้คือ expansion เราไม่ต้องไปดูเทรนทั้งอันก็ได้ เราดูในภาวะตลาดที่มันยืดหรือมันหด เป็น expand หรือเป็น retest เราจะเทรดตอนไหน เป็น expansion ก็เทรดได้ เป็น retracement ก็เทรดได้ จังหวะจับสั้นยาวให้รู้เท่านั้นนะครับ โอเค การบ้านของคุณหยองประมาณนี้ การบ้านของคุณเวกบ้าง เอออันนี้ทำไป3รอบแล้วนะ <laughs> มันมีอยู่2อย่างนะ คนขยันกับคน <laughs> นะครับ เราต้องทำให้มันดีนะ อ่ะ ดู low high ชุดนี้เป็น major ใช่ไหม ในความคิดของตัวเองอ่ะ ถ้าอันนี้เป็น high low ใช่ไหมครับ ที่ low ต่ำกว่าเดิมปุ๊บ แปลว่าอันนี้เป็น expansion คุณต้องยืดออก ยืดออกไปอ้าวพอเราเห็นว่าราคามันขยับออกไปได้ ใช่ไหมครับ มันก็จะกลับมา retest ซึ่งไอการที่เราทำกรอบแบบเนี้ยใน SMC เนี่ยเขาก็จะมองว่าเป็น order flow เดิมทีเป็น bullish order flow แต่พอแรงมันชนะกลับข้างกันมันก็จะกลายเป็น bearish order flow เราก็จะมาหาแรง buy สุดท้ายที่ราคากดลงใช่ไหมครับ เมื่อราคาลงไปแล้วก็จะกลับมาหาชุด order flow 1 order flow ใช้ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ fresh เท่านั้นถึงใช้ เอาละ อันนี้ถ้าเรามองแบบนี้ปุ๊บ ต่อนะ มันก็จะเป็น low เป็น high ใช่ไหมครับ เป็น low เป็น high ชุดนี้ ถ้าเบรกออกเมื่อไหร่ confirm high ใช่ไหมครับ เบรกออกเมื่อไหร่ confirm high เพราะฉะนั้นชุดนี้เบรกขึ้นไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเบรกออกไปปุ๊บ confirm low ราคาขยับไปยังไง อย่างสมมติถ้าเราเห็นแค่นี้ก่อนนะเราก็เห็นว่าราคาทำไมครับ ฝั่ง sell แพ้ใช่ป่ะชักเยอร์ฝั่ง buy ชนะ เสร็จแล้วมีการ retracement ย่อใช่ไหมครับ last pullback เป็น inducement sweep inducement ติด demand ถัดไป ราคาดันขึ้นใช่ไหมครับ ได้อีก1สวิงโอเคไหม เพราะฉะนั้นราคาขึ้นไปทำ high ใหม่อีกก็เป็นการ confirm low เห็นปะราคาทำ high ใหม่ได้อีกก็เป็นการ confirm low ลักษณะแบบนี้ก็คือการดูเป็น major ไปเรื่อยๆ เราก็ลองลากตรงนี้นะครับ ออกไป เราก็จะเห็นว่า last pullback เป็น inducement ถูกปะ sweep เสร็จก็ขึ้นต่อ ทำแบบนี้เราไม่งงนะครับ เราก็จะได้สวิง คราวนี้มาเช็คสวิงนี้ถูกไหม low high ถูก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 นะครับ พอ break high ก่อนหน้าได้ได้ high ใหม่ ถูกไหม low ใช่ไหมครับ ยกขึ้นเพราะทำ high ใหม่ได้แล้ว confirm low ทำ high ใหม่ได้แล้ว confirm low ทำ high ใหม่ได้แล้ว confirm low ใช่ไหมครับ last low นะครับ หรือ last pullback เป็น inducement สามารถ sweep แล้วไปต่อได้ขึ้นอยู่กับ time frame ที่เราดู นี่มัน time frame M15 ก็เป็นแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะนั้นการจะไล่ Dow Theory การจะไล่อะไรก็ตามแต่นะครับ ก็พยายามมองแบบนี้ อันนี้ถือว่าดีขึ้นเยอะเลยนะครับเวก <laughs> เดี๋ยวมีเผา เดี๋ยวมีเผา อ่ะคราวนี้ <coughs> ราคาขึ้นไปทำ high ใหม่ได้เสร็จปุ๊บมองลงมาครับ หา low ใช่ไหม คุณจะใช้ low นี้ คุณจะใช้ low นี้ได้หมดนะครับ อยู่ที่เรา สมมติมอง low นี้ มองนี้เบรกได้เปล่าไม่รู้ แต่เนี้ยเบรกแน่ๆใช่ไหมเบรกแน่ๆปุ๊บ มอง last pullback คือตรงนี้ sweep last pullback ขึ้นไปต่อ เพราะตรงนี้เป็น inducement อย่างเงี้ยก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้เวกมีคำถามว่า มีคำถามครับพี่เจ๋ง ช่องว่างๆนี้เรียกว่า gap เรียกว่า gap กระโดดนี้ อีหยัง gap กระโดดมองก่อนนี่อะไรคือ gap กระโดด ตรงไหนมี gap กระโดดฮะ อะไรคือ gap กระโดดเอ่ย gap กระโดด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  อะไรคือ gap กระโดดนอ ไม่เห็นมี gap กระโดดเลย gap มี 2 ตัวนะครับ เป็น Novice Gap กับ Professional Gap นะครับ Professional Gap ก็คือ gap ที่เกิดขึ้นช่วงต้นและดันราคาเป็นช่วงเริ่มต้นเทรน Novice Gap คือ gap ช่วงปลายช่วงท้าย ลักษณะของ gap ความว่า gap คือช่องว่างเนาะลักษณะของ gap ก็คือ เราจะดูการปิดแท่งของแต่ละแท่ง เราจะเห็นว่าราคาปิดกับราคาเปิดมันจะอยู่ที่ระนาบเดียวกัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาปิดตรงนี้แล้วเปิดกระโดดเปิด gap คงตรงนี้มั้งครับ ที่น้องเขาถามอะ ตรงนี้ ถ้าตรงนี้เป็น Novice Gap แปลว่า gap นี้พร้อมจะลง นะครับ ในความหมายของเขานะ Novice เราเจอ Novice Gap นะครับ Novice Gap เราเรียกมันว่าอะไรครับ Noob Gap ก็ได้นะ <laughs> สำหรับสายเกรียนทั้งหลายนะครับ Novice Gap Noob Gap นะครับ อะไรก็ไม่รู้แหละ gap ตรงเนี้ยคือเป็น gap สุดท้ายแล้วครับ ที่บ่งบอกว่าเฮ้ย คือมันเกิดความไม่สมดุลระหว่างคนซื้อกับคนขายนะครับ แล้ว gap นี้อยู่บน supply zone แมนบอเพราะนั้น bias ที่ได้คือ bias ลงมากกว่าขึ้นเท่านั้นเองนะครับ อ๋อ โทษที่ผมเจอแล้ว ผมมองไม่เห็นเองขออภัย <laughs> นี่ทำไมตู่ไม่เห็นจริงนะ ผมเห็นขีดตรงนี้ไง ขอโทษที่อายุเยอะแล้วครับ ตาประมาณนี้แหละ <laughs> เนี่ยแล้วจะให้ไปเป็นอาจารย์ใครเป็นไม่ได้หรอก เบอร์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 นะครับอ่ะตามนี้แหละ ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็คือ gap ที่มันทำไมครับ เราแทนที่ gap ด้วย imbalance ไปเลยครับ จบ ถ้าเรางง ใช่ป่ะแปลว่า imbalance ตรงนี้ทำลายมากกว่า2 demand เราจะมองลงก็ไม่แปลก ถูกปะ ลักษณะแบบนี้เป็น novice gap นะครับ gap ที่แบบอันนี้ถ้าเราแทนที่นะครับ ช่องว่างเราให้แทนที่ด้วยช่องว่างด้วย imbalance ไปจะได้จบ มีความสำคัญกับหน้าเทรดไหมมีดิฮะ มี imbalance ตรงนี้มี OB ข้างบนอยู่บริเวณ supply zone ถ้าไม่มีก็ไม่รู้แล้ว <laughs> สรุปว่ามีนะ เออ โอเค ที่เหลือก็ไปจัดต่อหมดแล้วนะครับ สองการบ้านท่านล่าสุด โอเค ผมจะได้ไม่ดองการบ้าน โอเค ใช่ครับ คุณเอ็กซ์เดอร์บอกว่าแถบตรงรอยผ่าใช่ครับ ผมมองไม่เห็นเองขออภัย ไม่เห็นจริงๆ ตาไม่ได้ดีมากนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เช้านี้ก็สวัสดีทุกท่านครับ เทรดกันอย่างมีสตินะครับ มีสติแล้วจะมีสตังค์เองไม่ต้องห่วงนะฮะ มีสติมีปัญญามีสตังค์โอเคครับ สวัสดีครับ